น้อย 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 ตาเอ สวัสดีตอนเช้านะคะแม่แม่สวัสดีวันเสาร์จ้า ขี้อีกแล้ววงเดือน <laughs> ปากก็เคี้ยวไปด้วย กินปากออกตูด น้อยเล่นอะไรเนาะ วันนี้ละน้อยอายุ เท่าไหร่แล้วเนาะแม่แม่ ยี่สิบเอ็ดวัน ยี่สิบเอ็ดวันนะคะ โอ้เล่นมันแก้ว เล่นมันแก้วแม่วงเดือน ไม่เล่นมันแก้วป่ะลูกฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ตื่นลุกขึ้นมาเล่นแต่เช้าเลยนะคะ ออกกำลังกายคึกคัก อะไรง่วงอีกแล้ว <laughs> ง่วงอีกแล้วบ่ตานะ ง่วงอีกแล้วบ่ นั่นนั่น นั่น เดี๋ยวมึงเดินกินแล้วโอ้ย โอ้ย เออเออ ศึกแย่งมันแก้ว ต้มเปื่อยนะครับว่าเป็นตาแอมเหรอวะเนาะ
เปื่อยครับเปื่อย
พอคานะบอวับ
เปื่อยต้องเปื่อยต้องเปื่อยนะครับ
น้อย
ต้องเปื่อย
วงเดือนเป็นยังไงเมื่อคืนได้หลับได้นอนไหม ฮะ วงเดือน
คุณพี่ปลาย
ไม่ได้นอนบ่ น้ำตาไหลย้อยเลยหนู <laughs> เช็ดแล้วเช็ดอีก <laughs> ตาแบบตาแข็งไงแม่แม่ เออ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  <laughs> ตาแข็งตาแข็งเอ้ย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 คึกอันนี้ไอ้เงอเสียงเขา มีเสียงแล้วเด้อแม่แม่จ๋า มีเสียงแล้วครับผม ได้ ได้น้องหมามาเล่นเมื่อคืน <laughs> โอ้ยโอ้เสียงไหมน้องหมานี่ซ่อมแล้วซ่อมอีก ปิกาจูนี่ไส้แตกแล้วนะคะ <laughs> ปิกาจูไม่ไหวแล้วไส้แตกเลยน้องหมาเออรู้จักข้าวเลยเด้อแม่แม่เบิ้ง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  นี่ เออ ละน้อยเขามีเพื่อนเพิ่มมาอีกนะคะ น้องหมาของเขาลูกค้าที่ห้าเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ก้อนหินก้อนอันนี้ก้อนดินนี้เขาก็ชอบเล่นนะคะแม่แม่ เพื่อนเล่นนะละน้อย มานี่เร็วเยอะเยอะเยอะ มาเร็ววงเดือนอย่าทำนะ วงเดือนก็รู้แหละค่ะว่าเป็นของเล่นของอาลูกลูกชายหล่ะเขา เยอะเยอะคึก หาควานไม้แล้วพุ่นนะ ไปก่อกวน
ออกออกเลยจะทำงานจะทำงาน
ไปก่อกวนนะคะแม่แม่ตัวป่วน ป่วนทั้งวันป่วนทั้งคืน <laughs> เวลาคนเขานอนก็ไม่นอนดิ หิวนมกินนมก่อนครับแม่แม่ครับ กินนมก่อนครับผม เล่นกับน้องหมา หมาน้อย ผู้สู้ชีวิตเอ้ยนี่รู้จักจับเลยเด้อแม่แม่โอ้โหโอ้โห เพื่อนเล่นของเขาเขาคึกเมื่อวานนี้เขาไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวตอนคืนควานไม้เอาเอามาให้ตอนคืนนะคะอยู่แต่กับน้องหมานี่แหละแม่แม่ หูแตกหูแตกแล้วก็ไปเย็บอ่าเราผูกไว้นะคะเช้ามาดากแตก <laughs> ดู ชอบ นิ่มเนอะแม่แม่ค่ะเอา เอามานี่เร็ว นั่นนั่นนั่น ใส่ล่ะ ตุ๊กตาหมาเน่านี่ เอามามา นี่นี่นี่ น้อยอันนี้ นี่ อยู่นี่ อืมมานี่เหรอ อืม เอ้ย <laughs> เดี๋ยวเอาบอลป๊อปปี้มาให้เล่นมีบอลอยู่เด้อบอลบอลน้อยนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ อาละน้อยเล่น
มื้อจะเสาเรียนเปียวอ้อยไปเนาะจักรถ
อืม เยอะน้อยเยอะมานี่เร็ว หน่อยน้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 อย
จะเสาเปียวไหมเออเปียวอ้อย
หน่อยน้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 อยดูคึกคึกเออเสียง
อยู่น้องยัง
เสียง เมามันเลยแม่แม่ เออคึกแรงเพื่อนเล่นเขา
กินกินไป
เยอะเยอะเยอะ น้อย โอ้ชนคอกแล้วเด้อบัดนี้ <laughs> พังคอกแล้วจะโดนควานไม้ตีเด้บัดนี้ อันนี้อะ นี่ ตุ๊กตาหนู อะ เร็ว เจ๊มาเล่นกับตุ๊กตาหนู เยอะมาเร็วมาเร็ว เออมาเร็วเร็ว มาเร็วเออ เตะเลยเออ <laughs> เมามันบถ้าเอาบอลนั้นมานะไม่ถึงสองวิหรอกแตก ไอบอลสีชมพูนั่นน่ะ ของป๊อปปี้น่ะฮะ อะไรนะ อะไร นี่อย่าง พูดภาษาต่างประเทศอะไรไม่รู้เรื่อง ตาเอมาเร็ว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 
รักไปกับผมรักไป
น้อย จะพังคอกแล้วเด้อแม่แม่ค่ะไม้เรียวอยู่ไหนเนาะการมายมการมายมตีเด็กดื้อก่อน มาเร็วมาเร็ว คึกคึกคึก นี่ <laughs> เอา มาเตือนไหม ผ่านใส่คนเฉยเลยแม่แม่ นั่นโดนโดนกันมายมเด้อนั่น ขี้ดื้อร้ายนั่น อัปเดตยามเช้านะคะแม่แม่อัปเดต แดดส่องทุกเช้าเลยรับวิตามินยามเช้านะคะทั้งแม่ทั้งลูก แม่วงเดือนก็กินตั้งแต่ตีสี่แม่แม่ค่ะ <laughs> ดูนางกินวะ นางกินเอาแต่ใบหญ้าเด้ต้นหญ้าเขาไม่กิน อินเตอร์ไหมแม่แม่วงเดือนอะ กินแต่ใบจ้ะต้นอ่อนๆก็ไม่กินนะคะ เอ้ยคุณแม่เขานี่ อาน้อยเขาก็ไป นู่นไปดูดแต่ตรงนั้นแหละแม่แม่ รู้ดูดเล่นดูดจริงไหน นมอยู่นี่ วงเดือนเขาก็ <laughs> ไม่หนีบขาไว้หน่อยวงเดือน หนีบหัวไปเลยวงเดือน เอ้ย ดูควานไม้ทำงานไม่กล้ากวนเด้รู้ กวนไม่กวนไม่ไม่ไม่ค่อยกวนนะคะ เขาเป็นเด็กดีเด้ วงเดือนยืนหลับละ แม่เรา นี่เยอะลบกล้องทำไมเยอะ ฮะถ่ายให้แม่แม่ดูหน่อย เนาะ แดดยามเช้า เดี๋ยววันนี้หลาจะไลฟ์เปิดร้านนะคะแม่แม่ขาฝาก เข้ามาพูดคุยทักทายเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้หลาน้อยกับแม่วงเดือนด้วยนะคะขายกล้วยนะคะ บำรุงคุณแม่วงเดือนนะคะแม่แม่
อะไร
เปิดร้านแล้วนะคะหลังจากที่ไม่ได้เปิดมาหลายสัปดาห์อยู่
อาเยอะ
หลายสัปดาห์อยู่นะคะแม่แม่ แวะเข้ามาอุดหนุนมาสนับสนุนได้นะคะ กล้วยสามสิบตะกร้าเนาะแม่แม่จ๋า นั่นแหละค่ะ เข้ามารับชมอาละน้อยได้นะครับเดี๋ยวไปกวนควานไหม ตัวสูงแล้วน่ะนะ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดวันนะคะสูง
เยอะเยอะ เยอะโอ้ ไปหัวเราะไหม น้องอียิงเลย โอ้โหบนจับบนจับปุ๊บปุ๊บ
มือวงเดือน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 เยอะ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 หาย ว้า ว้า โอ้ยมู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  นู่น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  เยอะเยอะ เยอะ
<laughs> วิ่งตาม
อ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
<laughs> ดึงผ้าเขามาหลุดเลยไปนี่
เออปลาคอใหญ่มากหอมแล้ว
<laughs> อ้ายน้อย <laughs> เออเออคึกคึกเออเออ หาเพื่อนเล่น หาเพื่อนเล่นแล้วเออ
ฉันไม่เล่นกับตายหรอก
เออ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 
โอ้
เออดูเขาวิ่ง
เยอะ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 
<laughs> หนู
โอ้
แล้วเขาจะเล่นด้วยก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ยเมาน้ำนมแล้วแม่แม่ช่วงเช้าก็จะประมาณนี้นะคะแม่แม่ค่ะฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องพังแม่วงเดือนกับอละน้อยด้วยนะคะอายุจังหวัดสุรินทร์นะคะคุณแม่วงเดือนนะคะอายุยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดแล้วนะคะฝากเข้ามารับชมให้กำลังใจด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะแม่แม่ค่ะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดนะคะเปิดตลาดนะคะแม่แม่ เข้ามากดไลค์พูดคุยทักทายกันด้วยนะคะแม่แม่ค่ะไลฟ์นี้
ตามเอาเอามีดมาให้ มีดอีหยัง เอาดีวะ
เดี๋ยวน้องควานขออนุญาตลงคลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
มันเอามาจำบ่